มันปูสีน้ำตาลทักแคนตาลนเริ่มออกอันสุดท้ายแล้วเด็กๆพาหนุ่มๆมาเก็บ แม่ๆป๊าๆเอ้ยป๊าว้าวทำอะไรย่ะลาภีเชาวันนี้เราไปเก็บเห็ดกันนะคะพาหนุ่มน้อยไปเก็บเห็ดกัน ไปดูว่าเห็ดทักแคนตาลันเห็ดมันปูสีน้ำตาลเัง็งมีให้เราเก็บไหมไปดูกันเดี๋ยวพิกซบมันเดิยวฮะลักะณูพิกซบตาเล้วยังเงซบเทว่าลดเซตอืออือ Det gjemmer seg under her, ingen ser det, det er hemmelig plassen min. Ingen ser på soppen fordi det er det hjemme under glassene.

Older, tiêu chuẩn, older, kiếp miếng, paddy mama kiếp miếng. Một chiếp mắt. Mhm. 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 妈嘛，哈哈哈哈哈！一只狗呀，来喵的。